แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า 13 ปี แล้วก็ยังมี top license อย่าง ASIC โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย 12 จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ 4 มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน Trading View ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง b o k Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ b o k Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้ เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว
ก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับ ก็แผนจะมีช่วงโซนนะครับ demand นี้นะ demand นี้ แล้วก็มีโซน demand ด้านล่างนะครับจะเป็น35ถึง26แล้วก็ supply ด้านบนนะฮะ68ถึง71นะครับอันนี้เป็นโซนที่หาไว้นะแต่โซน75ถึง79นะผมอัปเดตเข้าไปใหม่นะครับ ก็ recap แผนแรกนะครับก็จะเป็นช่วง จังหวะที่กราฟเนี่ยเข้ามาภายในโซนนี้นะครับผมให้ ส่ง ออเดอร์ buy เข้าไปนะครับว่าผมเนี่ยมีการเข้า buy ในกรอบนี้นะครับเนื่องจากว่าเห็นสัญญาณ confirm นะครับ จาก Divergence นะฮะตรงนี้นะมี Divergence อยู่นะครับ ก็มีจุดเข้าเทรดนะครับผมวางแล้วก็ส่งเข้าไปใน Telegram เลยก็หวังว่าหลายๆท่านน่าจะ เห็นแผนแล้วก็อาจจะเข้าเทรดได้ออเดอร์เดียวกันนะครับตรงนี้นะดีดขึ้นไป600ก็จุดเลยนะครับก่อนที่กราฟราคาเนี่ยเขาจะสามารถทำลาย กรอบนี้ได้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะแผนของเมื่อวานนะครับถ้าเกิดว่าใครจำได้นะ ก็คือแผนนี้นะครับถ้าเกิดว่า break ได้นะครับเราจะ follow sell นะครับลงไปหาเป้า35นะครับตรงนี้กราฟก็ลงมาถึงเรียบร้อยเลยนะ จากกรอบโซนนะต้องบอกว่าผมเนี่ย เข้าไม่ทันนะฮะ 1,500 จุดเลยนะครับถ้าใครได้นะถ้าใครจำแผนได้นะฮะ แล้วหลังจากนั้นนะฮะกราฟราคาก็กลับตัวขึ้นไปนะครับกลับตัวขึ้นไปจากตรงนี้นะ ผมก็ได้ออเดอร์ไปนะครับตรงนี้ยาวๆเลยนะครับถึงเป้าหมายด้านบนนะตรงเนี้ย 3,000 กว่าจุดนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราได้เทรด sell กับ buy เนี่ยพอแล้วนะครับโซนนี้ไม่ต้องเทรดยังได้เลยนะฮะแต่ว่า ก็ตามแผนนะครับถ้ามองตามแผนก็คือกราฟเนี่ยเขา เข้ามาภายในโซนนี้ครับ range ของโซน68ถึง71นะครับเขาไม่ได้ผ่านขึ้นไปเลยนะฮะตรงนี้นะ ก็มีหลายท่านอาจจะได้ของลงมานะครับ ยาวเลยนะผมก็มีโซนดักนะดัก buy นะครับแต่ว่าเขาไม่มี reaction อะไรนะครับถ้าเกิดเราดู M5 เห็นไหมฮะ ตรงนี้ไม่มีแบบ แท่ง confirm แท่งกลืนกินอะไรเลยครับไหลลงอย่างเดียวนะครับเราก็ปล่อยไปนะครับตามแผนไปนะฮะ แล้วก็ลงมาใช้35ถึง26ซ้ำนะครับตรงนี้ก็มีการปรับตัวขึ้นไปนะครับ
ก็จบไปนะครับสำหรับแผนของเมื่อวานนะครับ ก็เราได้เป้าหมายที่ค่อนข้างไกลนะครับในแต่ละออเดอร์นะครับ ก็หวังว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะ บวกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูแผนวันนี้กันต่อนะครับ ว่ากราฟราคาเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ โซนด้านบนนะผมยังรออยู่เหมือนเดิมนะโซนนี้นะสีเทานะครับ ก็เผื่อว่าอนาคตเนี่ยกราฟเขาจะกลับขึ้นมานะครับโซนนี้ผมก็ ยังใช้งานได้นะครับ ผมตั้งแจ้งเตือนไว้อยู่นะตรงนี้ แล้วก็ผมอัปเดตโซนเข้าไปนะครับ เพิ่มเติม จะเป็นโซนนี้นะฮะ เมื่อวานนะครับ แต่ว่ากราฟเนี่ยเขาไม่ได้ลงมาใช้นะ ก็อัปเดตทิ้งไว้นะครับเผื่อวันนี้เขาลงมานะครับ จะเป็นช่วง 3624.92 ถึง 3613 นะครับ range ของกรอบโซนนะครับอาจจะกว้างนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมวางแผนที่2ชั่วโมงนะครับ time frame 2ชั่วโมงนะครับ120 นาที 1,100 จุดนะครับ แต่ว่าเวลากราฟลงมาแล้วเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเข้ากรอบโซนแล้ววาง SL ใต้โซนไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เราจะรอการ confirm การกลับตัว ใน time frame เล็กนะครับ อย่างเช่น M5 หรือ M15 แบบนี้นะ confirm การกลับตัวนะครับ อย่างน้อย M5 นะครับ M5 แล้วเราค่อยหาจังหวะในการเข้าเทรดแล้ววาง stop loss ใน time frame เล็กนะครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้นผมก็ยังรอ 24ถึง13 เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะ เป็น demand ของ high time frame สำหรับเป้าต่อไปเนี่ยก็จะมี 3,600 นะครับ อันนี้ผมอาจจะ ยังไม่ได้โฟกัสมาก เพราะว่ายังมีโซนนี้อยู่นะครับ ถ้าโซนนี้ถูกทำลาย โอเค เดี๋ยวเราไป โฟกัสโซนด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมไป refine โซนอีกทีหนึ่งนะฮะ เบื้องต้นก็โฟกัสแค่นี้ไปก่อนนะครับ โอเค ไปดู time frame เล็กกันบ้างนะครับ ตรงนี้นะ สร้าง liquidity นะครับ เพราะฉะนั้นโซนนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าลงมานะในมี liquidity โซนนี้ถ้าเกิดว่ามองใน time frame 15 นาทีนะ ตรงนี้มีการ break low อย่างต่อเนื่องนะครับ break low นะครับ โซนที่น่าสนใจ ผมมี1โซนนะ โซนนี้นะครับ เป็น supply นะครับ supply ที่ส่งราคา break low ได้ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของโซนด้านบนนี้ผมอาจจะไม่ได้ใช้เป็น supply นะครับ ถ้าใครใช้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมไม่สะดวกใช้เพราะว่า เป็น supply ที่มี liquidity อยู่ เหนือนะครับ อันนี้ก็เป็นตามกฎ ของ ผมเองนะครับ มี liquidity อยู่ เบื้องต้นโซนผมก็จะรอที่ 54 ถึง 61 นะครับ ถ้าเกิดว่ากราฟขึ้นมานะฮะ ดูแสงกับตัว ที่โซนนี้ ประมาณนี้นะครับโซนนะ 54 61 แล้วก็ 75 ถึง 79 นะครับโซนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ 75 ถึง 79 แล้วก็มีโซนด้านล่างก็คือ13 ถึง 24 นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ เราก็รอตามแผนไปก่อน ระหว่างทางเนี่ยผมอาจจะไม่ได้มีอัปเดตเทรดนะ เพราะว่า ค่อนข้างเสี่ยงสูงนะครับ ถ้าเกิดเราเทรดนอกโซนแล้วแพ้เนี่ย เกิดว่ากราฟเข้าไปภายในโซนแล้วมี confirm ซ้ำเนี่ยเราก็ต้องเข้าเพิ่มนะครับ แต่การเข้าเพิ่มของเราเนี่ยโซนเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่เราแพ้พอดี เราจะเสียไม้เพิ่มนะครับ เราจะเสียไม้เพิ่ม แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ เข้านอกโซนเนี่ย เราเสียแค่ไม้เนี่ยมันก็เป็นแค่ไม้เดียวใช่ไหมเราก็รอโซนถัดไปแค่นั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะครับ ก็เทรดกันด้วยความระมัดระวังนะครับ ถ้าเกิดว่าพอใจในกำไรที่ได้มาทั้งสัปดาห์แล้วก็อาจจะ พักเทรดก็ได้นะครับ หรือจะไปใช้พอร์ตเซนพอร์ตขนาดเล็กเพื่อฝึกซ้อมการเทรดของเราก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ผมก็จะเห็นว่าได้มาทั้งสัปดาห์แล้วก็จะมาหมดในวันศุกร์นะครับ พอวันศุกร์เสร็จแล้วก็ไม่กล้าตามนะครับ แล้วมันหมดเวลาตามแล้วด้วยนะครับ เพราะสุดสัปดาห์เราก็ต้องรอวันจันทร์นะครับ เพราะฉะนั้น หยุดได้หยุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ